สัตว์
เอาเยี่ยโอเคชัวร์ นะ จะสอบผมนะ เยี่ยสั่งด้วย เดี๋ยวแจ้งข้อกล่าวหาเลย
มึงเหมือนมึงเป็นลูกผู้ดีมากอะ
อืมเอา
นะ มึงเกิดแบบเป็นลูกผู้ดีเหรอ ถามหน่อย
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
มึงคุยกับกูมึงมองหน้าดิ
เอามองก็มองอยู่
เออมึงจะหลบแต่เหี้ยอะไรบ้าเหรอ
นี่
เอา
ไอ้สัส
เจ้าหน้าที่พูดดีแล้วนะนี่น้อง
นี่มึงถอดเสื้อมาต่อยกูเดี๋ยวกูตบดาวหลุดด้วยเนี่ย
โอเคได้
ไอ้หน้าไอ้นี่
ได้ เออเดี๋ยวจัดให้น้องเดี๋ยว
นี่จัดให้
มึงจะจับกูก็จับเลยมึงไม่ต้องพูดมากกูจัดให้พ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแจ้งข้อกล่าวหาเลยนะ เดี๋ยวแจ้งข้อกล่าวหาเลยว่า
ทำไมใครมีอะไรบ้าง
นะ
จับก็จับใครจะมีอะไร
โอเค เดี๋ยวแจ้งข้อกล่าวหาว่าดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
นี่กูถามกูแถมด้วยพ่อมึงตายไอ้สัตว์
ขึ้นได้จะทำการตามหน้าที่นะ
แม่พ่อมึงโดนกูกระทืบตายเมื่อวานได้ยินนะ
โอเค
หึ
นี่
ถ้าจะจับก็จับเลยเหมือนเขาว่าแหละแล้วมา
จับ โอเค
เล่นแง่เล่นมุมทำไมอ่ะ
เออมึงจะนั่งพูดอะไรวะ
คนฟังไม่ได้
เจอละโอเคครับ
สัตว์
เอาเยี่ยโอเคชัวร์ นะ จะสอบผมนะ เยี่ยสั่งด้วย เดี๋ยวแจ้งข้อกล่าวหาเลย
มึงเหมือนมึงเป็นลูกผู้ดีมากอะ
อืมเอา
นะ มึงเกิดแบบเป็นลูกผู้ดีเหรอ ถามหน่อย
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
มึงคุยกับกูมึงมองหน้าดิ
เอามองก็มองอยู่
เออมึงจะหลบแต่เหี้ยอะไรบ้าเหรอ
นี่
เอา
เจ้าหน้าที่พูดดีแล้วนะนี่น้อง
นี่มึงถอดเสื้อมาต่อยกูเดี๋ยวกูตบดาวหลุดด้วยเนี่ย
โอเคได้
ไอ้หน้าไอ้นี่
ได้เออเดี๋ยวจัดให้น้องเดี๋ยว
นี่จัดให้
มึงจะจับกูก็จับเลยมึงไม่ต้องพูดมากกูจัดให้พ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแจ้งข้อกล่าวหาเลยนะ เดี๋ยวแจ้งข้อกล่าวหาเลยว่า
ทำไมใครมีอะไรบ้าง
นะ
จับก็จับใครจะมีอะไร
โอเค เดี๋ยวแจ้งข้อกล่าวหาว่าดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
นี่กูถามกูแถมด้วยพ่อมึงตายไอ้สัตว์
ขึ้นได้จะทำการตามหน้าที่นะ
แม่พ่อมึงโดนกูกระทืบตายเมื่อวานได้ยินนะ
โอเค
หึ
นี่
ถ้าจะจับก็จับเลยเหมือนเขาว่าแหละแล้วมา
จับ โอเค
เล่นแง่เล่นมุมทำไมอ่ะ
เออมึงจะนั่งพูดอะไรวะ
คนฟังไม่ได้
เจอละโอเคครับ
จัดการพี่
คือเจ้าหน้าที่สายตรวจนะครับได้ปฏิบัติตาม ออกตรวจป้องกันปราบปราม ตามนโยบายของตล.แล้วก็ได้ ตล.ได้เน้นย้ำในเรื่องของการ ป้องปรามการแข่งรถในทางรถดัดแปลงสภาพนะการรวมตัวของ เด็กแว้นนะครับ ก็เป็นนโยบายของตล.แล้วก็นโยบายของพจว.นะครับของสภ.ขันด้วยนะครับ ซึ่งได้รับนโยบายมานะครับ ก็ สายตรวจได้ออกตรวจไปพบรถ นะครับ ซึ่งไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนดัดแปลงสภาพอุปกรณ์ส่วนควบ นะครับไม่ครบนะครับ ก็ได้ทำการตรวจยึด ซึ่งในขณะที่เข้าไปทำการตรวจยึดนั้น คือ กำลังจะหลบหนี รถตัดเครื่องและกำลังจะหลบหนีก็ได้ตรวจยึดมานะครับที่สภ.นะครับ หลังจากนั้นก็ได้ทำบันทึกการตรวจยึด แล้วก็ทำบันทึกประวัติเพื่อจะให้ผู้ปกครองมารับทราบได้ทำทัณฑ์บนไว้ตาม ระเบียบที่เคยปฏิบัติมานะครับ แล้วก็ แต่น้องไม่ให้ความร่วมมือในการ กรอกรายละเอียดต่างๆในบันทึกการตรวจยึดบันทึกการทำประวัติ นะครับ แถมยังได้ ด่าทอแสดงความก้าวร้าว ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้รับความอับอายเสียหายนะครับ
แล้วตอนที่ถูกด่าตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับพี่ครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่โดนแบบ เต็มๆเลยนะครับ
ก็โกรธนะครับโกรธ แต่เรา เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเราต้องอดทน ผมได้นำอุดมคติของตำรวจมาใช้นะครับซึ่งได้ กล่าวทุกเช้าหลังเคารพธงชาติอยู่แล้วนะครับสภ.ขันได้นำอุดมคติตำรวจกล่าวทุกเช้านะครับ ซึ่งอุดมคติที่ผมนำมาใช้เป็นข้อ3อดทนต่อความเจ็บใจนะครับ ครับผม
แล้วนี่เป็นยังไงบ้างครับได้ดำเนินการยังไงบ้างครับหลังจากโดนด่าแล้ว
ก็เขาได้ด่าดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ซึ่งเป็นความผิดซึ่งหน้า ผมก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาให้เขาทราบว่าดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ซึ่งได้กระทำการหน้าที่ หรือเพราะได้กระทำการหน้าที่นะครับแล้วก็ ไม่ยอมแจ้งชื่อที่อยู่เมื่อเจ้าพนักงานถามไม่ยอมแจ้งชื่อที่อยู่หรือ
ที่ได้รับคำชื่นชมว่าพี่มีความอดทนอดกลั้นดีมากนี่พี่รู้สึกยังไงบ้างครับในฐานะที่อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นนะครับ
ผมก็ รู้สึกว่าผมปฏิบัติหน้าที่ให้มันครบถ้วนกระบวนการแค่นั้นเอง ครับผม ไม่อะไรมากไม่รู้สึกโกรธน้องอะไรเขาเลย
ครับ
ครับ
เหตุการณ์ตอนเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นประมาณวันที่เท่าไหร่และที่ไหนครับ
วันที่9 สิงหาครับ2564เวลาประมาณ 14 นาฬิกาเนี่ยครับ
ครับ ศาลพิพากษาเมื่อวันที่
วันที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะ
ครับผม